สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับวันนี้มีข่าวด่วนนะฮะข่าวด่วนในกรณีคนบ้านผมโดนต่อยนะฮะ คนบ้านผมก็คือพี่ศรีสุวรรณจันยานะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนพรหมพิราม เมืองสองแควบ้านเดียวกับผมนะฮะที่พิโลกนะฮะพี่ศรีสุวรรณนะครับ ก็มาคุยเรื่องแกสักนิดนึงนะฮะ คือผมเองก็ คือถ้าจะเป็นสมัย หนุ่มๆก็จะชอบใช้วิธี แบบ พี่วีรวิทย์นะฮะพี่วีรวิทย์นะครับแต่พอมาเป็นสสแล้วก็ห้ามทำนะฮะห้ามทำเพราะว่าแค่คิดจะทำก็ถูก ตรวจสอบโดยสภาผู้แทนราษฎรเรื่องมาตรฐานจริยธรรม ทุกคนก็คงทราบนะว่าผมเคยมีเรื่องกับคุณศิระเจนจาคะนะฮะ ก็ทางสภาก็ลงโทษทางจริยธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็ต้องปฏิบัติตามไปตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำร้ายร่างกายเนี่ย ผมที่มีตำแหน่งอยู่ก็จะไม่ทำนะฮะจะไม่ทำนะฮะการทำร้ายร่างกายแต่การ พูดถึงหรือการว่ากล่าวตักเตือนการทางจิตใจเนี่ยก็จะทำนะครับ ผมเองก็ทราบดีว่า คุณวีรวิทย์นะฮะ หรือคุณลุงนะฮะอายุเท่าไหร่ไม่ได้ลุงอายุ62น่าจะเป็นน้ามากกว่าเพราะน้องพ่ออายุรุ่นน้องพ่อตัวเองประมาณสัก5 ปีด้วยกัน ก็ถือว่า แกก็ผมไม่สนับสนุนให้ทำแบบนี้นะครับแม้พี่น้องประชาชนจะรังเกียจใครก็ตามนะครับ จะรังเกียจใครก็ตามก็อย่าไปลงไม้ลงมือนะฮะเพราะมันมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา295ถ้ามีเจตนาก็จะมีอัตราโทษเนี่ย อัตราโทษอยู่ที่ไม่เกินจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 44,000 บาท แต่ถ้าบันดาลโทสะเนี่ยก็จะอาจจะได้ลดโทษกับกึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ เอาง่ายๆเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย คุณศรีสุวรรณคนบ้านผมก็คงไม่ยอม พี่วีรวิทย์นะ เขาคงดำเนินคดีนะ แล้วก็อยู่ใน อะไรนะสอบสวนกลางด้วยนะครับสอบสวนกลางด้วย ผมก็ รู้จักนะพี่วีรวิทย์ไม่รู้จักพี่ศรีสุวรรณรู้จักแต่คิดว่า เราก็เข้าใจนะว่าประชาชนคิดยังไงเพราะผมก็ได้เตือนพี่ศรีสุวรรณไปแล้วว่าเรื่องพี่โน้ตเนี่ย ก็อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะฮะเพราะว่าเขา ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปทุกรัฐบาลทุกนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เตือนไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะว่าอย่าไปร้องเรียนเขาเลยนะครับ ก็เลยได้ส่งทนายอั๋นไปที่ปอท.ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้พี่ศรีก็ยังจะไปอีกนะครับ พอไปเสร็จปุ๊บ พี่วีรวิทย์แกก็คงบันดาลโทสะนะครับ ในแง่มุมด้านกฎหมายก็คงต้องสู้กันนะฮะเพราะว่าถ้าไม่สู้ คุณวีรวิทย์เนี่ยก็อาจจะต้องติดคุกจริงๆนะครับต้องติดคุกจริงๆเพราะดูจากมีคลิป มีอะไรด้วยนะฮะ ก็ เอาง่ายๆเนี่ยก็คือ ในใจก็คิดยังไงพวกเราก็คงรู้เนาะในใจพี่คิดยังไงก็คงรู้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ ถ้า พี่วีรวิทย์ไม่มีทนายความ ในการสู้คดีนะครับ ในการสู้คดีมันต้องมีที่มาที่ไปของเหตุจูงใจอะไรหลายๆอย่างด้วยกันเพราะมันเป็นความผิดทางอาญา ทางฝั่งนั้นคงไม่ยอมความก็ถ้าพี่วีรวิทย์ไม่มีทนายความหรือยังไงก็ตามเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะส่งทนายความ ที่ชื่อทนายอั๋นเนี่ยนะครับไปช่วยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานทนายอั๋นก็ไปยื่นที่ปอท.นะครับ ที่อาสาจะไปช่วยพี่โน้ตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เพื่อให้ เป็นการต่อสู้แบบสมน้ำสมเนื้อ เพราะว่าทางพี่ศรีก็คง มีฝ่ายของลุงตู่คอยช่วยเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณแลมโบ้อีสานนะครับ คุณหมอวรงค์ คอยช่วย เพราะฝั่งนู้นเขามีนักการเมืองคอยช่วยหลายคนด้วยกันนะครับ นักการเมืองใหญ่ฝ่ายรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมขอเป็นนักการเมืองฝ่ายค้านละกัน ที่เข้าใจว่าคุณวีรวิทย์ผิดนะฮะไปต่อยเขานะฮะผิดแน่นอนนะครับแต่เราก็ต้องมีมนุษยธรรมนะฮะ ในการช่วยผมก็ขอ เป็นเบื้องหลังในการช่วย
ขอน้ำเปล่าพี่
ลุงวีรวิทย์ในการสู้คดีแล้วกันก็จะส่งทนายอั๋นไปนะครับผมไม่นิยมใช้ความรุนแรงนะครับ นะไม่นิยมใช้ความรุนแรงนะฮะทางร่างกายนะฮะแต่ใช้ นิยมความรุนแรงทางคำพูดนะฮะทางจิตใจแทนนะกันนะครับ ก็ เอาง่ายๆคือเพื่อให้สมน้ำสมเนื้อกันแล้วกันนะระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลนะครับฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นลุงเขาเป็นคนธรรมดาเขาไม่ได้มีนักการเมืองหนุนหลังเนี่ยเขาก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้นเขาโอ้โหนักการเมืองระดับชาติทั้งนั้นเลยฝ่ายรัฐบาลนะครับงั้นผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนฝ่ายค้านนะครับ ส่งทนายความไปช่วย พี่วีรวิทย์แล้วกันนะครับ ส่วนผมก็ต้องระบุก่อนว่าพี่น้องประชาชนครับวิธีการแก้ไขปัญหาแบบคุณวีรวิทย์เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้อง คือไม่จำเป็นอย่าไปทำนะครับเพราะว่ามีความผิดทางอาญานะครับ ไม่จำเป็นอย่าทำนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพื่อให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยเพราะฝ่ายนู้นก็ฝ่ายรัฐบาลนะฝ่ายนี้ก็ฝ่ายค้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นสงครามตัวแทนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ